ชิมแล้วไม่ได้ชิมเบิด อื
พอยัง
ม แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบเป็ดแซ่บๆนำกันขั้นตอนแรกเฮาก็สิไปเตรียมเครื่องก่อนจ้า เครื่องลาบพื้นฐานเฮานี่ล่ะนี่ก็หนังเจียว เจียวไปเหลืองๆหอมๆเลยเด้ลาบเป็ดลาบไก่ลาบหมูลาบงัวก็กินมาหมดแล้วล่ะเหลือแต่ลาบช้างบ่ทันได้กินอยากลองอยู่คือกันล่ะว่ามันสิเหนียวบ่ใบมะกรูดนี่ก็กรอบบ่พอเด้ต้องกรอบอีกกรอบกว่านี้ก็ <laughs> กรอบกว่านี้ก็กินบ่ได้แล้วล่ะคือไหม้ไหม้สถานเดียว อันนี้ก็หนังนี่ก็กรอบแล้วตักขึ้นพักไว้จ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิมาทอดพริกทอดพริกให้กรอบๆหอมๆอันนี้คือเคียงเคียงเด้เคียงเคียงเออเคียงเครื่องเคียงเออถึกแล้ว <laughs> ครบแล้วเครื่องเคียงต่อไปก็สิเป็นขั้นตอนการรวนเนื้อการรวนเนี่ยนี่เขาก็สิใส่น้ำซุปใส่น้ำมันแน่เด้เนื้อเป็ดที่เราเตรียมไว้หั่นไว้แล้วจ้าเอาลงไปทอดไปรวนให้มันสุกๆหอมๆเลยจ้านี่มาจากข้าวเขาก็จะได้เนื้อเป็ดที่แบบว่าสุกหอมๆเตรียมลาบแล้วจ้าก็สิใส่ผงนัวนิดหน่อยใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายคือเก่าหั่นล่ะ แซ่บๆเลยจ้าหอมหอมในขณะที่ทำนี่ก็หิวข้าวหลายหลายไปจ้าเขาก็สิตักขึ้นไปปรุงเนาะบัดนี้เนาะสุกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงเลยจ้า นี่เตรียมเครื่องก่อนเครื่องลาบหอมหัวแดง หอมหัวแดงก็หั่นให้บาง อันนี้คือบางที่สุดแล้วจ้า บางที่สุดในสำนีซี่ใบเลื่อยต้นหอมป้อมผักซีบ้านเฮานี่แหละเครื่องลาบหอมใส่เบิดมีหอมไปแปดบ้านเก้าบ้านสิบบ้านเบอร์วางอลังการคนสิวะมาปรุงเลยจ้าเริ่มการปรุงเลยกับบักพริกผงข้าวคั่วหัวหอมใส่ลงไปก็สิเป็นลาบเท่านั้นตัวโคเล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 นี่หนังที่ทอดเตรียมไว้กับกรอบปรุงน้ำปลาผงชูรสสำนีก็แซ่บเลยเด้เตรียมข้าวฮ้อนๆทำมาคุยน้ำกันนะพี่น้องใส่บักนาวหอมๆลงไปจักหอมหอมล่ะต่างๆนี่ซออะไรได้ซอซออยากกินน้ำละซออยู่ขางถ้วยขณะนี้ก็ทั้งเฮ็ดทั้งนี้แม่นี่แม่เขาจัดไรลูกนี่แม่นี่แม่อยู่หั่นละใส่ต้นหอมลงไปเป็ดอันเสร็จเรียบร้อยจ้ามาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันแซ่บๆเลยจ้ามื้อนี้ลาบเป็ดสมุทรปราการฝีมือแหวนเพชรจ้า
ชิมแล้วไม่ได้ชิมเบิด อื
พอยัง
ม แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี